วันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำห้องที่มีอ่างจากุชชี่และวิวดีที่สุดของโรงแรมค่ะ นั่นก็คือห้อง Ocean Suite Skybath ค่ะ มาดูกันว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ห้องนี้จะได้อะไรบ้าง ข้อที่ หนึ่ง ห้องนี้จะมีอ่างจากุชชี่อยู่ที่ระเบียง สามารถแช่อ่างและมองวิวสวยๆได้ไปด้วยค่ะ และถ้าใครที่อยากเล่นฟอง bubble แบบฝ้ายก็สามารถซื้อเพิ่มได้ที่ล็อบบี้ด้านล่างได้เลย ข้อที่ สอง ห้องนอนจัดสวยมาก เพราะมีผลไม้ให้ทานด้วย เตียงนอนจะหันออกไปทางระเบียง สามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลย ข้อที่ สาม ห้องนี้กว้างมาก มีพื้นที่กว้างถึง เจ็ดสิบ ตารางเมตรเลย มีกระจกยาวมองเห็นสระว่ายน้ำ ซึ่งห้องนี้จะมีชั้นละหนึ่งห้องเท่านั้นค่ะ ห้องน้ำสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่ง แถมมีอุปกรณ์ให้ใช้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นมีดโกนหนวด ไดร์เป่าผมเป็นต้นค่ะ แถมห้องน้ำกว้างและสวยมาก สามารถเปิดบานพับให้มองเห็นห้องนอน ผ่านกระจกห้องน้ำได้ด้วย ข้อที่ สี่ ห้องนี้เราสามารถทานฟรีได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมที่อยู่ตรงมินิบาร์ หรือของที่อยู่ในตู้เย็น ก็ดื่มได้ทุกอย่างโดยไม่บวกเงินเพิ่มค่ะ ข้อที่ ห้า เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการใช้คลับเล้าของโรงแรม โดยจะเปิดให้เข้าสองรอบ รอบแรกจะเป็นช่วง Afternoon Tea จะมีขนม เบเกอรี่ ชากาแฟต่างๆด้วยค่ะ ส่วนรอบที่ สอง จะเป็นช่วง Happy Hour จะมีของว่างต่างๆ และจะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น ไวน์ให้นั่งจิบกันด้วย ข้อที่ หก ที่นี่มีหาดส่วนตัวและคาเฟ่ให้นั่งริมชายหาดกันค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่ก็สวยมากๆ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถนั่งบนห่วงยางแล้วสไลเดอร์ลงมาได้เลย ข้อที่ เจ็ด สระว่ายน้ำอยู่ติดกับโซนอาหารเช้าเลย มีให้นั่งทานทั้งด้านนอกและด้านใน ที่นี่อาหารเช้าเยอะมากๆ มีหลากหลายประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่ง อาหารไทย หรือญี่ปุ่นก็มีนะคะ ข้อที่ แปด เพื่อนๆจะได้คูปองฟรีมูลค่า ห้าร้อย บาท ให้เพื่อนๆได้ไปแลกเครื่องดื่มหรือขนมต่างๆ ได้ที่คาเฟ่ตรงล็อบบี้ด้านล่างค่ะ ซึ่งฝ้ายแลกตอนขากลับจะได้เอากลับไปทานที่บ้านด้วยค่ะ ด้านบนของโรงแรมจะมีบาร์ Over the Moon จะมี สอง โซน โซนด้านนอกจะเหมาะกับการชมพระอาทิตย์ตก แนะนำว่าควรจองโต๊ะก่อนนะคะ และโซนด้านในคือโซนที่เหมาะกับทานอาหารค่ำแนวอิตาลี มีบาร์ให้เพื่อนๆได้ดื่มกันด้วยค่ะ นอกจากนี้โรงแรมยังมีฟิตเนส สปา และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ใครที่ชอบแนวพูลวิลล่าก็มีนะคะ โรงแรมอาณาอานันท์ตั้งอยู่ที่นาจอมเทียนพัทยา เพื่อนๆต้องมากันแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ